ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ครับก็แบ่งปันแนวทางตัวเดียวบน เก้านะเก้า อดีตที่แล้วก็ แบ่งปันเก้า แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้า ก็ขอบคุณแนวทาง ใบนี้ วิ่งล่างสองตัว หนึ่งห้าหนึ่งห้า อดีตที่แล้วก็หนึ่งห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งห้า ขอบคุณมากเลย เจ้านี้ครับ ชาญยารอง แบ่งปันแนวทางแปดศูนย์หก แปดหกสอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หกสองเก้า หกสามสี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า สี่หนึ่ง สี่หก ห้าสอง ต่อไปเจ้านี้ จับคู่ตัดบน สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ จับคู่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดแปดแปดเก้าแปด ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าเก้า ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง จับคู่สองตัวบนตด รูจิเลตนากาหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สาม หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าตามด้วยสี่เก้าครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับล่างตัวเดียว ดับ ดับเก้าตัวเดียว ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับ ใบนี้ ก็รวมชุดสามตัวครับท่าน สามสูตร รวมชุดสามตัว แปดสี่หกแปดสี่เจ็ดแปดสี่เก้าแปดสี่หนึ่ง แปดห้าหกแปดห้าเจ็ดแปดห้าเก้าแปดห้าหนึ่งแปดหกหกแปดหกเจ็ดแปดหกเก้าแปดหกหนึ่ง ก็ คลิปหน้าจอได้ครับท่าน ใบนี้ครับแนวทางวิ่งบน อดีตที่แล้วก็แบ่งปันสี่กับห้าสรุปแล้วหลุดนะหลุด ในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสามสี่สามสี่ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางสามสี่ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางนอบน สี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ด อดีตที่แล้วเจ็ดเก้าศูนย์ อดีตที่แล้วก็แบ่งปันเจ็ดเก้าศูนย์ก็ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่หกเจ็ด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ ดับ เด่นดับสาม เด่นสี่ห้าหกแปด แต่วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางล่างดับตัวเดียว และก็วิ่งสี่ตัวล่างสี่หกห้าแปด ต่อไปเจ้านี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางบน เก้า หนึ่ง แปด แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง คู่สองตัว หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ล่าง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ดับบูนทุลักปิ่นมี ดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวนะ เจ้าปิ่นมีก็แบ่งปันแนวทางดับ ดับบนทุลัก ดับเจ็ด ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สิบบนสามตัว สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ อดีตที่แล้วเจ็ดแปดเก้าพันเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง สาม สี่ ขอขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับเจ้านี้ครับท่าน วันนี้ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัวล่าง เจ้าดังเม็กไซแบ่งปันแนวทาง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ต่อไปใบนี้ครับ ล่าง ล่าง หกตัว สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ห้า อดีตที่แล้ว ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ก็เป็นแนวทางสองฝั่ง ล่างนะ ชนห้าชนเก้าชนห้าชนเก้า ต่อไปเจ้านี้สอนอบนสุดที่สอง เจ้านี้ก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก อดีตที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งก็พันเก้าพันศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ แปดเก้าศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ เป็นแนวทางดับล่างตัวเดียว ดับ ดับสองดับสองนะ อดีตที่แล้วดับแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางดับสองหนึ่งตัว เป็นแนวทาง ต่อไปใบนี้ครับ แต้มมารวมล่าง แต้มมารวมล่าง แต้มเก้าหกหนึ่งสามศูนย์สองสี่ห้า เต็มเก้าเต็มหกเต็มหนึ่งเต็มสามเต็มศูนย์เต็มสองเต็มสี่เต็มห้าแปดตัวแปดแต้มเป็นแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม